เคยรู้สึกแบบใจหายวูบไหมคะ ตอนเข้าห้องน้ำแล้วพบว่าทิชชู่หมดเกลี้ยง เป็น moment ที่หลายคนน่าจะเคยเจอกันเนอะ แต่ทีนี้ลองจินตนาการไปอีกขั้นว่า ถ้าไม่ใช่แค่ทิชชู่หมด แต่ในโลกนี้ไม่มีทั้งทิชชู่ แล้วก็ไม่มีสายฉีดชำระเลย ชีวิตเราจะเป็นยังไงกัน วันนี้เราเลยจะมาชวนคุยกันเรื่องนี้ละค่ะ จากแหล่งข้อมูลที่ไปสำรวจประวัติศาสตร์ของการทำความสะอาดหลังเสร็จธุระในยุคก่อนที่เราจะมีของพวกนี้กัน เป็นการย้อนกลับไปดูว่าบรรพบุรุษของเราผ่านช่วงเวลาที่ทั้งน่าทึ่ง แล้วก็บางทีก็น่าจะเจ็บปวดน่าดูมาได้ยังไง
ใช่เลยครับ แล้วคือเรื่องนี้เนี่ยพอฟังเผินๆมันอาจจะดูเป็นเรื่องตลกตลกหรือเรื่องสยองขวัญนะครับ แต่มันสำคัญกว่านั้นเยอะเลย เพราะมันสะท้อนภาพใหญ่มากๆ ทั้งเรื่องสุขอนามัย เทคโนโลยี ความเชื่อ และที่สำคัญที่สุดนะฮะ มันคือจุดเริ่มต้นที่อธิบายได้เลยว่าทำไมวัฒนธรรมการเข้าห้องน้ำของโลกตะวันตก กับโลกตะวันออกถึงได้ต่างกันขนาดนี้มาจนถึงทุกวันนี้
โอ้โห ฟังดูแล้วเรื่องไม่เล็กเลยนะคะเนี่ย งั้นเรามาเริ่มกันที่จุดที่น่าจะเรียกได้ว่ายิ่งใหญ่ที่สุดในโลกยุคโบราณเลยดีกว่า อาณาจักรโรมัน คือนึกภาพตามแล้วเนี่ย โรมันนี่ขึ้นชื่อเรื่องวิศวกรรมสุดยอดเลย มีระบบประปา ห้องน้ำสาธารณะที่หรูหรามาก แต่ก็สงสัยมาตลอดเลยค่ะว่า พอเสร็จธุระแล้ว เขาจัดการกันยังไงคะ
เป็นคำถามที่ดีมากครับ เพราะภาพห้องน้ำโรมันที่เราเห็นคือความยิ่งใหญ่ แต่เบื้องหลังนี้อีกเรื่องเลยครับ สิ่งที่พวกเขาใช้เนี่ยมีชื่อเรียกว่า Tersorium ครับ
Tersorium ชื่อแปลกๆนะคะ มันคืออะไรเอ่ย
ถ้าแปลตรงตัวก็คือไม้ฟองน้ำครับ มันก็คือไม้แท่งหนึ่งที่ปลายด้านหนึ่งมีฟองน้ำธรรมชาติเสียบอยู่
ไม้ฟองน้ำ ฟังดูก็ไม่เลวนะคะ ดูมีความที่สร้างสรรค์ดีเหมือนกัน
ครับ วิธีใช้ก็คือเขาจะมีถังหรือรางน้ำเล็ก ๆ ที่ใส่น้ำเกลือเข้มข้น หรือไม่ก็น้ำส้มสายชูเอาไว้ พอจะใช้ก็เอา Tersorium เนี่ยไปจุ่มๆล้างๆในนั้น แล้วก็นำมาทำความสะอาด
อ๋อ มีการฆ่าเชื้อด้วยน้ำเกลือหรือน้ำส้มสายชูด้วย ดูเหมือนจะถูกสุขลักษณะอยู่นะคะสำหรับยุคนั้น
มันฟังดูโอเค จนกระทั่งเรารู้ความจริงข้อที่สำคัญที่สุดเกี่ยวกับเจ้าไม้ฟองน้ำนี่แหละครับ นั่นก็คือ มันเป็นของใช้ส่วนรวม
เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวส่วนรวมนี่หมายความว่ายังไงคะ คือใช้ร่วมกันเหรอคะ
ใช้ร่วมกันทั้งห้องน้ำเลยครับ ห้องน้ำสาธารณะโรมันที่จุคนได้ทีละหลายสิบคนเนี่ย จะมีเจ้าไม้ฟองน้ำนี่วางอยู่ไม่กี่อันเท่านั้น ใครใช้เสร็จก็จุ่มล้างในถังเดิม แล้วก็วางไว้ให้คนต่อไปมาหยิบไปใช้ต่อ วนกันไปอย่างนี้ทั้งวัน
โอ้โห แค่คิดภาพตามก็ ขนลุกแล้วค่ะ คือจากที่ฟังดูดีๆ เมื่อกี้กลายเป็นแหล่งเพาะเชื้อโรคชั้นเยี่ยมไปเลยทันที
ถูกต้องเลยครับ นี่เป็นตัวอย่างที่ชัดมากของความย้อนแย้งในยุคนั้น คือมีนวัตกรรมที่ก้าวหน้าอย่างระบบประปา แต่กลับขาดความเข้าใจเรื่องเชื้อโรคอย่างสิ้นเชิงเลย
แค่เรื่องไม้ฟองน้ำอันเดียวก็สยองแล้วค่ะ แล้วพอหมดยุคโรมันไปนี่ สถานการณ์มันดีขึ้นไหมคะ หรือว่ามันเลวร้ายลงไปอีกในยุคกลาง ช่วยบอกทีเถอะค่ะว่ามันดีขึ้น
ผมก็อยากจะบอกแบบนั้นนะครับ แต่ความจริงก็คือในหลาย ๆ แง่มุมมันเลวร้ายลงไปอีก จุดเปลี่ยนสำคัญที่สุดของยุคกลางคือการระบาดของกาฬโรค หรือ Black Death ที่ฆ่าชีวิตผู้คนไปมหาศาล หลังจากนั้นผู้คนก็เกิดอาการหวาดกลัวน้ำขึ้นมาจับใจเลยครับ
กลัวน้ำเหรอคะ ทำไมล่ะคะ
เพราะมีความเชื่อที่ฝังหัวกันอย่างจริงจังเลยว่า การอาบน้ำหรือการใช้น้ำเนี่ยจะไปเปิดรูขุมขนทำให้เชื้อโรค หรืออากาศที่ไม่ดีเข้าสู่ร่างกายได้ง่ายขึ้น
โห ขนาดนั้นเลยเหรอคะ แล้วพอเขาเลิกใช้น้ำ เดาว่ามันก็ต้องส่งผลกระทบโดยตรงกับเรื่องในห้องน้ำด้วยสิคะ
กระทบเต็มๆเลยครับ นั่นคือจุดเริ่มต้นของยุคแห่งการเช็ดแห้งอย่างสมบูรณ์แบบของยุโรป แล้วประเด็นที่น่าสนใจมากตรงนี้ก็คือ การเช็ดแห้งในยุคนี้มันได้กลายเป็นเครื่องบ่งบอกสถานะทางสังคมไปโดยปริยายเลยครับ
อ๋อ
ความเหลื่อมล้ำทางชนชั้นมันสะท้อนออกมาอย่างชัดเจนที่สุดผ่านวัสดุที่แต่ละคนใช้เช็ดก้นนี่แหละครับ
โอเค อันนี้น่าสนใจมากค่ะ งั้นเรามาไล่ดูกันเลยดีกว่า เริ่มจากคนธรรมดาสามัญที่สุด ชาวไร่ชาวนา เขามีทางเลือกอะไรบ้างคะ
สำหรับคนส่วนใหญ่ทางเลือกก็คือสิ่งที่หาได้ฟรีๆตามธรรมชาติรอบตัวครับ สิ่งที่หาง่ายและนิยมใช้กันมากที่สุดก็คือ ฟาง แล้วก็หญ้าแห้ง
ฟางเลยเหรอคะ แค่นึกภาพตามก็เจ็บแล้ว คือมันทั้งหยาบ ทั้งแข็ง แล้วก็น่าจะคมด้วย มันไม่บาดเอาเหรอคะเนี่ย
บาดแน่นอนครับ แหล่งข้อมูลระบุชัดเจนว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องของความไม่สบายตัว แต่มันสามารถทำให้เกิดแผลถลอกเลือดออกซิบๆได้เลย ซึ่งก็เสี่ยงต่อการติดเชื้อตามมาอีก ถ้าวันไหนโชคดีหน่อยก็อาจจะได้ใช้วัสดุที่ดีขึ้นมานิดนึง อย่างมอส หรือใบไม้ที่นุ่มกว่า แต่โดยพื้นฐานชีวิตประจำวันก็ต้องอยู่กับความเจ็บปวดแบบนี้แหละครับ
ฟังแล้วทรมานแทนเลยค่ะ แล้วจะขยับขึ้นมาเป็นชนชั้นที่สูงขึ้นมาหน่อยล่ะคะ อย่างพวกขุนนาง เขาคงไม่ทนใช้ฟางบาดก้นแน่
แน่นอนครับสำหรับคนมีเงิน วัสดุก็จะนุ่มนวลขึ้นตามฐานะเลย ที่นิยมใช้กันก็จะเป็นขนแกะ ที่ให้ความรู้สึกนุ่มฟู หรือไม่ก็เศษผ้าลินิน
ๆ โอ้โห จากฟางมาเป็นขนแกะนี่ก็คนละเรื่องเลยนะคะ
ใช่ครับ มันคือการอัปเกรดที่ต่างกันคนละโลกเลย จากความเจ็บปวดมาสู่ความสบาย
แต่ดิฉันว่ามันน่าจะมีอะไรที่พีคกว่านี้อีกแน่ๆ ระดับสูงสุดของพีระมิดนี้คืออะไรคะสำหรับกษัตริย์เลย
นั่นคือจุดสูงสุดจริง ๆ ครับ โดยเฉพาะในราชสำนักอังกฤษ ที่มีการแต่งตั้งตำแหน่งข้าราชบริพารระดับสูงขึ้นมา เพื่อทำหน้าที่นี้โดยเฉพาะเลย ตำแหน่งนี้มีชื่อว่า Groom of the Stool ครับ
Groom of the Stool ถ้าแปลตรงๆก็คือผู้ดูแลพระโถเหรอคะ
ใช่ครับ แต่หน้าที่จริง ๆ ของเขาไม่ใช่แค่ดูแลพระโถ แต่คือการเป็นผู้เช็ดก้นถวายพระราชาโดยตรง
เดี๋ยวๆๆคือมีตำแหน่งข้าราชการชั้นสูงที่หน้าที่หลักคือการเช็ดก้นให้พระราชาเนี่ยนะ แล้วมีคนอยากทำตำแหน่งนี้ด้วยเหรอคะ
ไม่ใช่แค่มีคนอยากทำนะครับ แต่มันเป็นตำแหน่งที่ขุนนางระดับสูงแย่งชิงกันอย่างดุเดือดเลยทีเดียว
จริงเหรอคะทำไมล่ะ
เหตุผลก็เพราะว่าตำแหน่งนี้มาพร้อมกับอภิสิทธิ์ที่ไม่มีใครเทียบได้ นั่นคือการได้เข้าเฝ้าเป็นการส่วนตัวที่สุดครับ
อ๋อ เข้าใจละ คือมันเป็นช่วงเวลาที่พระราชาจะผ่อนคลายที่สุดเปราะบางที่สุดใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ ในช่วงเวลานั้น พระราชาอาจจะปรึกษาหารือเรื่องลับสุดยอด ระบายความในใจ คนที่อยู่ในตำแหน่ง Groom of the Stool จะได้ยินทุกอย่าง นั่นทำให้พวกเขากลายเป็นบุคคลที่ทรงอิทธิพลที่สุดคนหนึ่งในราชสำนักเลย สามารถชี้นำการตัดสินใจของพระราชาได้เลย อำนาจมันมหาศาลมากครับ
เป็นตำแหน่งที่อำนาจมาพร้อมกับหน้าที่ที่เฉพาะทางจริง ๆ นะคะเนี่ย โอเคค่ะ พอเราเห็นภาพรวมของวัสดุที่ใช้กันแล้วคำถามตอนมาที่อยากรู้ก็คือ ผลกระทบในระยะยาวมันเป็นยังไงคะ การที่คนส่วนใหญ่ต้องใช้วัสดุหยาบๆมาแทบจะทั้งชีวิต
ส่งผลอย่างรุนแรงเลยครับ และผลพวงที่ชัดเจนที่สุดที่บันทึกไว้ในประวัติศาสตร์การแพทย์ก็คือ คนในยุคกลางจำนวนมากป่วยเป็นโรคริดสีดวงทวารกันอย่างแพร่หลายครับ
อ๋อ
ครับ มันเป็นโรคที่เกิดจากการระคายเคือง ซึ่งการใช้ฟางหรือหญ้าแห้งทุกวันก็เป็นสาเหตุโดยตรงเลย
ซึ่งในยุคนั้นคงเป็นอะไรที่ทรมานมากแน่ ๆ แต่เดาว่าเขาก็น่าจะมีวิธีการรักษาอะไรบางอย่างใช่ไหมคะ อาจจะเป็นยาสมุนไพร
เขามีวิธีการรักษาครับ แต่ผมต้องเตือนก่อนว่า มันเป็นวิธีที่โหดร้ายจนจินตนาการแทบไม่ออกเลย ในยุคที่ปราศจากยาชา ไม่มียาปฏิชีวนะ ทางเลือกเดียวของแพทย์ในยุคนั้น คือการรักษาด้วยเครื่องมือที่เรียกว่าเหล็กจี้ หรือ cautery iron ครับ
เหล็กจี้ มันทำงานยังไงคะ
มันคือแท่งเหล็กที่ถูกเผาในไฟจนร้อนแดง แล้วแพทย์ก็จะใช้เหล็กร้อนๆแท่งนั้น จี้เข้าไปที่หัวริดสีดวงโดยตรงเลยครับ
โอ้โห
ใช่ครับ จี้กันสดๆ แบบไม่มีการใช้ยาชาใดๆทั้งสิ้น เป้าหมายคือเพื่อทำลายเนื้อเยื่อที่อักเสบและหยุดเลือด ความเจ็บปวดมันคงแสนสาหัสจนบรรยายไม่ถูกเลยครับ
โอ้โห ฟังแล้วรู้สึกขอบคุณบรรพบุรุษเรามากที่ทนเจ็บปวดกันมาขนาดนี้ คือต่อไปนี้จะไม่มีวันบ่นเรื่องเข้าห้องน้ำที่ไหนอีกแล้วค่ะ สัญญาเลย
<laughs> ฮ่าฮ่าเป็นความรู้สึกที่เข้าใจได้เลยครับ
ค่ะ ทีนี้พอเราได้เห็นภาพความยากลำบากของฝั่งยุโรปมาพอสมควรแล้ว มันเริ่มเห็นภาพชัดขึ้นเรื่อยๆ ว่าทำไมเส้นทางของเขาถึงเดินไปในทิศทางหนึ่ง มันเหมือนกับว่าประวัติศาสตร์ทั้งหมดของเขาเนี่ยคือการพยายามหลีกเลี่ยงน้ำและพยายามหาสิ่งของแห้งๆที่ดีขึ้นมาเช็ดแทน ซึ่งมันต่างจากทางฝั่งเอเชียอย่างบ้านเราโดยสิ้นเชิงเลย ที่นี่น้ำคือทุกสิ่งทุกอย่างทำไมเส้นทางของสองวัฒนธรรมนี้มันถึงได้แยกออกจากกันชัดเจนขนาดนี้ล่ะคะ
จุดนี้แหละครับ คือหัวใจของเรื่องราวทั้งหมดที่เราคุยกันมา ถ้าเราจะมองภาพรวมมันมีปัจจัยหลักๆ 2 ข้อเลย ข้อแรกที่ชัดและเข้าใจง่ายที่สุดก็คือ ปัจจัยเรื่องสภาพอากาศหรือ the cold factor
อากาศหนาว
ใช่ครับ ลองนึกภาพตามนะฮะ ในยุโรปสมัยก่อนที่อากาศหนาวจัดเป็นส่วนใหญ่ของปี แล้วก็ยังไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่น การที่จะต้องใช้น้ำเย็นเจี๊ยบมาล้างทำความสะอาด มันเป็นประสบการณ์ที่ทรมานมาก ดังนั้นวิวัฒนาการด้านสุขอนามัยของเขา จึงไม่ได้มุ่งไปที่การหาน้ำมาล้าง แต่เป็นการมุ่งไปที่การพัฒนาวัสดุสำหรับเช็ดแห้งให้ดีขึ้นแทน
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือเส้นทางวิวัฒนาการของเขาชัดเจนมาก คือจากฟางที่บาดๆมาเป็นขนแกะที่นุ่มขึ้น มาเป็นเศษผ้าแล้วท้ายที่สุดก็มาจบที่กระดาษทิชชู่ในปัจจุบัน คือเปลี่ยนแค่วัสดุให้นุ่มขึ้น แต่คอนเซปต์หลักยังคงเป็นการเช็ดให้แห้งเหมือนเดิมมาตลอด
ถูกต้องเป๊ะเลยครับ นั่นคือปัจจัยแรก ส่วนปัจจัยที่ 2 ที่สำคัญไม่แพ้กัน และเป็นผลพวงมาจากปัจจัยแรกก็คือ ประวัติศาสตร์ได้สร้างนิยามของความสะอาดที่แตกต่างกันขึ้นมาในแต่ละวัฒนธรรม มันฝังรากลึกเหมือนเป็น DNA ทางวัฒนธรรมไปแล้วครับ
นิยามของความสะอาดที่แตกต่างกัน ขยายความหน่อยได้ไหมคะ
สำหรับโลกตะวันตก พวกเขาถูกหล่อหลอมมาหลายร้อยปี จนเกิดเป็นวัฒนธรรมแห้ง หรือ dry culture ที่มองว่าความแห้งเท่ากับความสะอาด การจัดการธุระให้เสร็จสิ้นไปแบบแห้งๆ ไม่เปียก ไม่ต้องใช้มือไปสัมผัสโดยตรง ถือเป็นสุขอนามัยในอุดมคติสำหรับสภาพแวดล้อมของพวกเขา
ในขณะที่ฝั่งเอเชียอย่างบ้านเราซึ่งอยู่ในเขตร้อนชื้น การใช้น้ำมันไม่ใช่เรื่องทรมานเลย ตรงกันข้ามมันกลับให้ความรู้สึกสดชื่นและสะอาดหมดจดด้วยซ้ำ
ใช่เลยครับ เราจึงมีวัฒนธรรมล้างหรือ wash culture ที่ถูกปลูกฝังมาว่าการล้างด้วยน้ำต่างหากคือความสะอาดที่แท้จริง มันคือความรู้สึกที่ว่าถ้าไม่ได้ล้างก็เหมือนยังทำความสะอาดไม่เสร็จ ซึ่งทั้งหมดนี้มันไม่มีใครผิดใครถูกนะครับ มันเป็นแค่ผลลัพธ์ของประวัติศาสตร์ที่แตกต่างกันเท่านั้นเอง
เป็นการเดินทางที่น่าทึ่งมากเลยนะคะ จากไม้ฟองน้ำสาธารณะในยุคโรมัน มาสู่ยุคแห่งการเช็ดด้วยฟางที่แสนเจ็บปวด จนมาถึงจุดที่แบ่งวัฒนธรรมการเข้าห้องน้ำออกเป็นสองขั้วอย่างชัดเจนในปัจจุบัน มันทำให้เห็นภาพเลยว่ากว่าจะมาถึงกระดาษทิชชู่นุ่มๆ หรือสายฉีดชำระที่แสนจะสะดวกสบายในทุกวันนี้ มนุษยชาติต้องผ่านอะไรมามากมายจริง ๆ ดิฉันว่าหลังจากนี้เวลาที่เราเข้าห้องน้ำแล้วเห็นม้วนทิชชู่เต็มๆ หรือมีสายฉีดชำระให้ใช้ เราคงจะรู้สึกขอบคุณนวัตกรรมเหล่านี้มากขึ้นอีกเยอะเลยค่ะ
แน่นอนครับ และจากข้อมูลทั้งหมดที่เราได้คุยกันมา จะเห็นได้ชัดเจนเลยนะครับว่า วิวัฒนาการเหล่านี้มันถูกขับเคลื่อนด้วยสภาพแวดล้อมและเทคโนโลยีที่มีอยู่ในยุคนั้นๆ ซึ่งมันก็ทำให้เกิดคำถามที่น่าสนใจเป็นการทิ้งท้ายขึ้นมาเหมือนกัน
คำถามว่าอะไรค่ะ
ก็ในเมื่อสภาพแวดล้อมและเทคโนโลยีเป็นตัวกำหนดวิธีการของเรา มันก็น่าคิดนะครับว่าในอนาคตข้างหน้าที่ทรัพยากรอย่างน้ำสะอาด หรือต้นไม้ที่ใช้ทำกระดาษ กลายเป็นเรื่องที่เราต้องใส่ใจและประหยัดมากขึ้น เราจะได้เห็นวิวัฒนาการขั้นต่อไปของการทำความสะอาดส่วนบุคคลหรือไม่ แล้วถ้ามีหน้าตาของมันจะเป็นอย่างไร ก็น่าคิดเหมือนกันนะครับ